ชินสแกนโกง สนับสนุนโดย Toyota Corolla Cross GR Sport มีชาวบ้านที่ตำบลวังวิเศษจังหวัดตรังครับได้ร้องทุกข์มาหลังจากที่ถูกทางผู้ใหญ่บ้านนั้นได้มาอ้อนวอนขอให้ออกรถยนต์ให้1คันเดี๋ยวจะผ่อนเองแต่ปรากฏว่าผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วฮะไม่เคยจ่ายค่างวดเลยสุดท้ายภาระหนี้สินจากไฟแนนซ์ตกถึงผู้เสียหายรายนี้จึงอยากวอนขอความช่วยเหลือหน่อยครับชินแฉทุกคนโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นใน ชินสแกนโกงครับ จากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค รายหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่าถูกผู้ใหญ่บ้านตำบลเขาวิเศษจังหวัดตรังขอให้ช่วยออกรถยนต์ให้เนื่องจากออกรถเองไม่ได้ด้วยความเชื่อใจและสงสารจึงยอมออกรถให้แต่สุดท้ายขาดส่งมาแล้วถึง4งวดจนไฟแนนซ์ส่งจดหมายตามทวงถึงบ้านทุกวันขณะที่ผู้ใหญ่บ้านรายนี้พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงจนตนเองได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนางยินดีศรีเทพวัย52ปีเป็นชาวบ้านเขาวิเศษจังหวัดตรังนำหลักฐานเอกสารต่างๆโดยเฉพาะการปลอมสลิปค่างวด มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนซึ่งเป็นสลิปการโอนเงินปลอมเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตลอดจนเอกสารการทำสัญญาบันทึกข้อตกลงระหว่างผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งรายนี้กับนางยินดีศรีเทพผู้เสียหายในฐานะผู้ทำสัญญาแทนผู้เสียหายเล่าว่าผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวไม่จ่ายค่างวดรถกระบะ4ประตูเลขทะเบียนกไก่บใบไม้ 4862 ตรังจนทำให้นางยินดีศรีเทพต้องแบกรับภาระหนี้สินทั้งหมดไว้กว่า1ล้านบาทแถมต้องเสียเครดิตในการขอกู้ยืมเงินมาหมุนธุรกิจที่ทำอยู่นั่นคือแปรรูปไม้ยางพาราที่กำลังขาดสภาพคล่องจนต้องเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชนและอยากให้อีกฝ่ายหากผ่อนไม่ไหวช่วยนำรถไปคืนกับไฟแนนซ์ด้วยส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจออกรถให้นั้นเพราะว่าเคยรู้จักและสนิทสนมกันมาก่อน และอีกฝ่ายให้สัญญาว่าถ้าผ่านไป6เดือนจะมาเปลี่ยนชื่อสัญญาให้ใหม่โดยรถคันนี้ต้องผ่อนเป็นเวลา7ปีหรือ84งวดเฉลี่ยงวดละ 14,300 บาทแต่สุดท้ายอีกฝ่ายแทบยังไม่เคยผ่อนให้เลยแถมยังได้ปลอมเอกสารการโอนเงินหลอกตนเองอีกด้วย
ประมาณ6 เดือนก็บอกว่าก็จะมาเปลี่ยนสัญญา ก็เลยก็ตัดสินใจซื้อให้เพราะว่าคนก็อยู่นี่เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอยู่ตรงนี้ ก็เลยตัดสินใจซื้อให้ทั้งที่ลูกอะไรก็ตั้งนี้ก็ไม่ได้เต็มใจจะซื้อให้เพราะว่าเราก็ทำธุรกรรมการเงินอยู่เกิดการผิดพลาดก็กลัวอยู่เพราะว่าเงินน่ะมัน หลายบาท ประมาณล้านกว่าบาท
ที่น่าเจ็บใจก็คือทางผู้ใหญ่บ้านได้ฝากคนมาบอกว่าหากอยากได้รถคืนให้เอาเงินมาไถ่ถอนอีก 30,000 บาทแต่ตนไม่รู้ว่าจะจ่ายไปเพื่ออะไรแต่ตนรู้สึกว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์จึงไม่ยอมจ่ายอย่างแน่นอนโดยทีมข่าว Workpoint พยายามที่จะติดต่อพูดคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านรายนี้แต่ล่าสุดยังไม่สามารถติดต่อตัวเจอ ส่วนใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 แล้วเราจะแฉทุกกลโกงใน ชินสแกนโกงครับ